ไอ้ไข่ไม้ขนุนแผลงฤทธิ์หนุ่มเมืองนนท์ถูกเลขท้าย2ตัวนับแสน รีบแก้บน ขนเงินไปแบ่งวัด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มเมืองนนทบุรีนะคะ ถูกลอตเตอรี่ เลขท้าย2ตัว18จำนวน20ใบนะคะ หลังจากเขาไปไหว้ไอ้ไข่วัดคุณสารหนองไร่ อยู่ที่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะคะ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกติดปากว่าวัดคุณสารนะคะ ซึ่งไอ้ไข่ที่เขาไปไหว้นี้นะคะ เป็นไอ้ไข่ที่ ช่างก่อสร้างจากจังหวัดสุรินทร์ ที่ไปสร้างอุโบสถที่วัดคุณสารนะครับ แกะสลักจากไม้ขนุนนะคะ หลังจากที่ช่างเขานิมิตเห็นเด็ก ประมาณ 7-8 ขวบนะคะ มาวิ่งเล่นอยู่ในวัดนะคะ โดยหนุ่มดวงเฮงรายนี้นะคะ ชื่อนายสุธีรักษ์ใสกระจ่างอายุ 47 ปีนะคะ เป็นคนอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ โดยเขาได้ถูกลอตเตอรี่ เลขท้าย2ตัว 20 ใบนะคะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เขาเอามาโชว์ให้ดูหน้าไอ้ไข่วัดคุณสารเลยนะคะ ซึ่งแกะสลักมาจากไม้ขนุนนะคะ ที่มีความสูงเท่าเด็ก ประมาณอายุ 7-8 ขวบนะคะ หลังจากเขาทราบข่าวนะคะว่าวัดแห่งนี้มีไอ้ไข่นะคะ โดยมีช่าง2คนจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งเป็นช่างที่สร้างอุโบสถภายในวัดนะคะ ได้แกะสลักไม้ สีเหลืองทองนะคะ เป็นรูปกุมารซึ่งมีลักษณะท่ายืนนะคะ สูงประมาณ 1-1 เมตร 20 เซนติเมตรนะคะ ดูลักษณะแล้วน่าเกรงขามนะคะ รูปร่างกำยำมือขวา กำปั้นนะคะกำปั้นแล้วก็แตะที่หน้าอกส่วนมือซ้ายเหยียดตรง ไม่สวมเสื้อผ้า ตรงกับความฝันของช่างที่ นิมิตหรือฝันเห็นนะคะ โดยกุมารเด็กรูปร่างกำยำเสื้อผ้าไม่สวมใส่มาวิ่งเล่นบริเวณเชิงเขา ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่นะคะ และก็มักจะมาแหย่มาเล่นมาอำมาดึงเท้า โดยกุมารเด็กบอกกับช่างว่าตอนนั้นนะคะ หนูสงสารหลวงตาอยากช่วยหลวงตา นี่เลยนะคะ เป็น คำพูดของเด็กในความฝันของช่างนะคะ พอตื่นเช้ามานะคะ ช่างเขาก็เลย ได้แกะสลัก กุมารเด็กนะคะ แล้วก็ถวายให้กับทางวัดนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านที่มีศรัทธาไอ้ไข่มากราบไหว้นะคะ แล้วก็ไอ้ไข่ก็แผลงฤทธิ์ทันทีนะคะ ให้คนถูกลอตเตอรี่เลยทันทีนะคะ นายสุธีใสกระจ่างกล่าวอีกว่าเขาได้โชคจากการมา ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนะคะจากการนำ เลขจากวันกำหนดพิธีบวงสรวงไอ้ไข่ เพื่อเชิญบารมีของไอ้ไข่กุมารเด็กนะคะที่อยู่บริเวณเชิงเขาเข้าสู่รูปไม้แกะสลักเป็นรูปไอ้ไข่นะคะที่กำหนดขึ้นในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ที่จะถึงนี้เขาบอกว่าตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่เล่าสืบต่อกันมา ว่าที่ภูเขาแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาและเห็นเด็กคอยวิ่งเล่นอยู่บริเวณเชิงเขาซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นกุมารเทพที่คอยดูแลทางขึ้นปากถ้ำของภูเขาน้อยซึ่งเห็นว่าทางวัดมีหนี้สินนับ10 ล้านจึงอยากจะให้ชาวบ้านมีความศรัทธาต่อไอ้ไข่มากราบไหว้บูชากัน โดยนายสุธีเล่าต่อว่าหลังจากที่เขาถูกลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัว20 ใบแล้วก็มีรางวัลอื่นๆอีกรวมมูลค่านับแสนบาทเลยนะคะ เขาจึงได้แบ่งลอตเตอรี่จำนวน10 ใบนะคะมูลค่า 20,000 บาทถวายให้กับ ไอ้ไข่วัดคุณสารด้วยนะคะ เพื่อให้ทางวัดนำไปชำระหนี้ดังกล่าวนะคะนี่เลยนะคะเขาคงถูกเยอะนะคะถึงมอบให้ ทางวัดไปอีก10 ใบนะคะ ทั้งนี้นะคะสำหรับบรรยากาศภายในวัดคุณสารเนี่ยนะคะตลอดทั้งวันมีประชาชนเดินทาง จากสถานที่ต่างๆนะคะไม่มากนักนะคะเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะซึ่งทางวัดได้มีมาตรการสำหรับผู้ที่เข้ามากราบไหว้บูชาไอ้ไข่วัดคุณสารนะคะรูปแกะสลักจากไม้ขนุนและก็มาขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ซึ่งทางลูกศิษย์วัดได้บูชารูปหล่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนมาตั้งบูชาพร้อมกับผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ด้วยนะคะ สรุปแล้วคือวัดนี้มีกุมารไอ้ไข่นี่2 อันเลยนะคะคือไอ้ไข่จากวัดเจดีย์นะคะซึ่ง ลูกศิษย์นำมาถวายวัดนะคะเป็นไอ้ไข่ที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนนะคะแล้วก็ ไอ้ไข่ ซึ่งแกะสลักโดยช่างที่สร้างโบสถ์นะคะ เป็นไม้ที่แกะสลักจากไม้ขนุนนะคะนี่เลยนะคะไอ้ไข่ของที่นี่แผงฤทธิ์นะคะทำให้คนถูกหวยรวยเบอร์เยอะแล้วนะคะรางวัลที่1ก็เคยมีออกจากวัดนี้นะคะแต่ว่านม เมืองนนท์คนนี้บอกว่ามาไหว้ไอ้ไข่ที่แกะสลักจากไม้ขนุนก็ได้ ถูกหวยเป๊ะๆถูกลอตเตอรี่20 ใบเลยนะคะแล้วก็รางวัลอื่นอีกเพียบนับแสนบาทเลยนะคะนี่คือเรื่องของคนโชคดีนะคะ ท่านไหนถ้าอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะที่วัดคุณสารหนองไร่นะคะ ในขณะที่สำนักดังนะคะดุยพลันนะคะ ให้เลขเด็ดคือ3080 3585 นะคะ ตาม 23 นะคะ ตามมาด้วยลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ให้ 620263 นะคะ นี่เลยนะคะ ของจริงนะคะลือลั่นสนั่นเมืองอันนี้น่าจะเป็นของจริงแล้วนะคะ พอเป็นรูปลักษณ์เดิมแล้วนะคะ 620263 นะคะ ตามมาด้วยนิตยสารลาภลอยนะคะ วันนี้เขาให้ 0464 04 นี่เขากาไว้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ 0464 นะคะ 03 07 02 62 67 63 แล้วก็ 503 567 นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ 4797 นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ 49 45 42 92 95 99 นะคะ เลขเจาะใจลุงหวังนะคะ งวดนี้เขาให้นี่เลยนะคะ เด่น 6 กับ 7 นะคะ เจาะทะลุนี่คือ 6 นะคะ ก็จะมีคู่เงินมี 61 64 67 69 71 74 75 79 นะคะ คุ้มทรัพย์คือ 469 นะคะ นี่คือเลขเด็ดสำนักดังที่เรานำให้ท่านรับชมนะคะ นอกจากข่าวไอ้ไข่แล้วนะคะ ที่ให้โชคให้ลาภคือวัดคุณสารหนองไร่นะคะ ซึ่งอยู่ที่ราชบุรีแล้วนะคะ ก็มีสำนักเด็ดสำนักดังที่เรานำให้ท่านรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ